ทีนี้ก่อนจะไปต่อเนี่ยผมทำนายนิดนึงนักเศรษฐศาสตร์ไม่ได้แตกต่างกับหมอดูนะฮะเราต้องทำนายอนาคตเหมือนกันคาดการณ์เศรษฐกิจคาดการณ์ว่าคุณทรัมป์จะทำอะไรผมไม่ทราบจริงๆว่าคุณทรัมป์จะทำอะไรแต่ผมรู้ว่าคนที่อยู่เบื้องหลังสงครามการค้า 1.0 เนี่ยคือคนคนนี้คนนี้คือตัวแทนการค้าสหรัฐในรอบแรกและทราบไหมครับว่าคุณโรเบิร์ตไลไทเซอร์เนี่ยเขายังไม่ได้อยู่คณะรัฐมนตรีรอบนี้นะแต่เขาอยู่เบื้องหลังหลายๆอย่างแล้วรอบนั้นน่ะ 1.0 ก็เขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้นมา No trade is free ไม่มีการค้าใดที่ได้มาฟรีๆเขาบอกว่าสหรัฐเนี่ยถูกนะฮะกดดันมากเลยนะฮะถูกจีนเนี่ยบิดเบือนสินค้าต่างๆลดต้นทุนต่างๆทำให้สหรัฐสู้ไม่ได้ และทราบไหมครับว่าถ้าเราอ่านหนังสือเล่มนี้ไปแล้วเนี่ย list ออกมาเนี่ยเราจะรู้เลยว่าสหรัฐจะทำยังไง เราจะรู้เลยว่าต่อไปนี้ strategic decoupling ก็คือว่าโลกจะต้องฉีกออกมาเนี่ยสหรัฐจะพึ่งพาจีนน้อยลงสหรัฐจะพึ่งพาจีนน้อยลงทางด้านเทคโนโลยีนะครับจะไม่ใช้เทคโนโลยีจากจีนอีกหน่อยเราจะถือโทรศัพท์2เครื่องครับเครื่องหนึ่งเป็นฝั่งสหรัฐเครื่องหนึ่งเป็นฝั่งจีนนะครับเทคโนโลยีต่างๆที่เราใช้งานก็จะมีต้นทุนที่สูงขึ้นแต่แน่นอนเราต้องดิวกับทั้ง2กลุ่มนะครับหรือแม้แต่จีนเองสหรัฐเองบอกว่า บริษัทจีนนะครับบริษัทสหรัฐในจีนก็แล้วแต่จะต้องย้ายฐานกลับมาที่สหรัฐหรืออย่างน้อยก็ไป friendshoring ประเทศเพื่อนทีนี้คำว่าเพื่อนก็ต้องมาดูแล้วล่ะเฮ้ยเราเป็นเพื่อนใครดี ประเทศไทยเป็นเพื่อนสหรัฐหรือเป็นเพื่อนจีนทางที่ดีเราควรจะอยู่ตรงกลางถูกไหมครับเราจะไปเลือกข้างก็ไม่ได้เพราะสุดท้ายเราก็ต้องอยากค้าขายกันทั้งหมดนะครับตรงนี้ก็จะเป็นโจทย์สำคัญเหมือนกันแต่ในหนังสือนี้ไม่ได้บอกลงเอยด้วยสงครามนะครับใครที่กังวลว่าจะรบกันเนี่ยคงไม่ถึงขั้นนั้นนะครับแต่สุดท้ายเราก็ต้องจับตาให้ดีว่าจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้างนะครับ ทีนี้ก็ต้องกลับมามองครับว่าโอกาสของประเทศไทยยังมีนะครับโดยเฉพาะเรื่องของ relocation เราเห็นภาคการผลิตเราเห็น BOI ตัวเลขออกมาดีนะครับ private investment หรือการลงทุนภาคเอกชนปีที่แล้วอาจจะดูไม่ค่อยดีแต่อย่าลืมว่าตอนที่เขาขอการลงทุนน่ะมันใช้เวลา3ปีตั้งโรงงานยอดออเดอร์ต่างๆเชื่อว่าปีนี้ปีหน้าการลงทุนจากต่างชาติน่าจะมาแล้วจีนเห็นภาพการลงทุนมามากเลยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนั้นน่าจะเป็นโอกาสครับโดยเฉพาะยานยนต์ชิ้นส่วนเรื่องแบตเตอรี่รถ EV อิเล็กทรอนิกส์เครื่องใช้ไฟฟ้ากลุ่มพวกนี้เติบโตต่อเนื่องแต่จะบอกประเทศไทยเป็นประเทศเดียวหรือเปล่าที่จีนสนใจเรามีคู่แข่งไหมมีนะครับเราอยู่เฉยๆไม่ได้นะครับเวียดนามนะครับอินโดนีเซียมาเลเซียก็ช่วงชิงตลาดนะฮะเรื่องของ relocation หรือการย้ายฐานไปเช่นกันเพราะฉะนั้นจับตาให้ดีนะครับปัจจัยพวกนี้เกี่ยวข้องกับประเทศไทยแน่ๆแต่การลงทุนจากต่างชาติจะเป็นตัว drive เศรษฐกิจได้อยู่สำหรับปีนี้โดยเฉพาะภายใต้สงครามการค้าที่ยังทวีความรุนแรงต่อเนื่องทีนี้กลับมานิดนึงครับแล้วที่เราคุยกันเรื่องสงครามการค้าแม้ฟังดูเหมือนสหรัฐจะทำกับจีนอย่างเดียวเลยนะ แล้วจีนจะตอบโต้อย่างไรเราบอกว่าสหรัฐจะเก็บภาษีจีน แล้วจีนบอกว่าจีนจะตอบโต้จะเก็บภาษีสหรัฐคนละหนังคนละม้วนนะครับเพราะว่าอย่างที่เห็นไปภาพแรกอยู่แล้วว่าสหรัฐเนี่ยนำเข้าจากจีนมหาศาลเลยส่งออกไปจีนน้อยก็แสดงว่าจีนนำเข้าจากสหรัฐเพียงนิดเดียวเท่านั้นเองถ้าคุณทรัมป์จะเก็บภาษี 20% 30% สุดท้ายแล้วต่อให้จีนเก็บภาษีตามเนี่ยก็ไม่สามารถกระทบกับสินค้าส่งออกของสหรัฐได้แต่สิ่งที่จีนจะตอบโต้มีอยู่อย่างหนึ่งที่อาจจะกระทบกับการลงทุนของท่านนั่นก็คือจะลดการถือครองพันธบัตรวันนี้จีนกับญี่ปุ่นครับเป็นเจ้าหนี้รายใหญ่อย่าลืมว่าสหรัฐมีปัญหาอะไรครับพิมพ์เงินมาใช้จ่ายต่างๆภาครัฐใช้เงินเต็มที่เลยนะมีหนี้มหาศาลเลยแต่ต้องมีคนซื้อหนี้เขาถูกไหมครับซื้อพันธบัตรซึ่งก็คือต่างประเทศนี่ครับรัฐบาลแม้แต่บ้านเราด้วยนะครับที่มีเงินเหลือก็ต้องไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐจะเห็นว่าชาติอื่นๆอย่างจีนกับ ญี่ปุ่นเองก็ลดการถือครองแล้วนะก็ต้องมาดูกันเหมือนกันว่าสุดท้ายสหรัฐเองจะสามารถปล่อยกู้ให้ใครได้บ้างอันนี้ก็จะเป็นความผันผวนในตลาดเงินตลาดทุนที่อาจจะต้องจับตากันต่อไป